กายภาวนานั้นที่แปลว่าพัฒนากายทำกายให้เจริญ ท่านก็อธิบายให้เข้าใจต่อไปอีกว่าไม่ใช่หมายถึงว่าเรามามุ่งเรื่องทำร่างกายให้ใหญ่โตนะ เดี๋ยวจะเข้าใจว่าพัฒนากายก็คือมากินอาหารให้มากๆแล้วร่างกายมันจะได้เจริญแข็งแรงใหญ่โตไม่ใช่อย่างนั้นนะอันนั้นเป็นเพียงส่วนหนึ่ง ท่านต้องให้มีความสัมพันธ์กับชีวิตที่ดีถ้าพัฒนากายไปใหญ่โตแล้วไม่ได้ช่วยให้ชีวิตเจริญงอกงามขึ้นท่านก็ไม่เอาด้วย ในพัฒนากายในที่นี้ต้องมีความหมายพัฒนาอย่างไร มันเป็นคุณเป็นประโยชน์นี่แหละอันเนี้ย ท่านจึงให้ความหมายว่า ต้องมันมีคำจำกัดความ นะจำกัดความก็เอาง่ายๆว่า พัฒนาความสัมพันธ์ของตัวเรานี่แหละ ความสัมพันธ์ระหว่างตัวเรากับ วัตถุทั้งหลาย คือชีวิตคนนี้ก็เราอยู่ในโลกเราจะมีชีวิตที่ดีได้เนี่ย เราต้องเกี่ยวข้องกับวัตถุอันนี้แน่นอนเราก็ต้องปฏิบัติต่อวัตถุเหล่านั้นให้ถูกต้อง วัตถุเหล่านั้นก็เป็นสิ่งแวดล้อมมีอะไรบ้างเริ่มที่ใกล้ที่สุดก็คือปัจจัยสี่ เพราะนั้นคนเราจะต้องปฏิบัติต่อปัจจัยสี่ให้ถูกต้อง คือสัมพันธ์กับปัจจัยสี่ในทางที่จะเป็นคุณเป็นประโยชน์ทำให้ชีวิตนี้ดีงาม แล้วทำยังไงล่ะอ้าวก็ปัจจัยสี่อาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรค เราก็ต้องใช้ให้เป็นสิ เริ่มตั้งแต่บริโภคเป็นอย่างอาหารนี่ก็ต้องบริโภคเป็น บริโภคเป็นคืออย่างไรก็บริโภคแล้วเกิดคุณประโยชน์แก่ร่างกายแก่ชีวิตไม่ใช่บริโภคไปแล้วทำให้เกิดโรคทำให้เกิดภัย คนที่ กินไม่เป็นบริโภคไม่เป็นคืออย่างไรก็กินไปตามตัณหาหมายความว่ากินไปตามอร่อยตามรสต้องการสนองความอยากในรสของมันแล้วก็กินมันเข้าไปไม่ได้คำนึงว่าจุดมุ่งหมายของการบริโภคหรือกินอาหารนั้นคืออะไร กินแล้วก็เสียสุขภาพแล้วก็กินอาหารที่ไม่มีคุณค่าไม่เป็นประโยชน์อย่างนี้เรียกว่า ไม่รู้จักปฏิบัติต่ออาหาร ซึ่งเป็นปัจจัยสี่ข้อหนึ่ง อันนี้ก็แสดงว่ายังไม่มีกายภาวนาอย่างชัดๆง่ายๆที่สุดขั้นต้นๆนั้นเราก็ต้องปฏิบัติต่อปัจจัยสี่ให้เป็นกินเป็นบริโภคเป็นคือยังไงกินเพื่อให้สนองความมุ่งหมายของการบริโภคเราบริโภคเพื่ออะไรเพื่อสุขภาพดี ร่างกายแข็งแรงแล้วก็ร่างกายเราแข็งแรงมีสุขภาพดีเราจะได้เอาร่างกายนี้ไปดำเนินชีวิตที่ดีงามไปทำสิ่งที่เป็นคุณค่าเป็นประโยชน์ไปเจริญกุศลยิ่งขึ้นไป ถ้าเรารับประทานอาหารเรามีความมุ่งหมายอย่างนี้เราก็รับประทานพอดี รับประทานพอดีก็เกิดเป็นมัชฌิมาปฏิปทาก็รับประทานท่านเรียกว่ารับประทานด้วยปัญญารู้จักพิจารณารู้ความมุ่งหมายในการกินในการบริโภคแค่อาหารนี่ก็เริ่มเป็นภาวนาแล้ว นะว่า เรารู้จักกินกินเป็นกินให้เป็นประโยชน์ต่อไปก็วัตถุสิ่งของเครื่องใช้อย่างอื่นปัจจัยสี่อย่างอื่นการรู้จักบริโภคการรู้จักใช้สอยให้มันเกิดคุณค่าไม่เกิดโทษกับชีวิตอย่างที่สมัยปัจจุบันเขาใช้คำว่าคุณภาพชีวิต ก็หมายความว่า เราปฏิบัติต่อปัจจัยสี่ให้มันเกิดคุณภาพชีวิตอย่าให้เกิดโทษ ตลอดไปจนกระทั่งสิ่งของเครื่องใช้ก็ใช้สอยให้เป็น พวกเทคโนโลยีของสมัยใหม่แม้แต่ธรรมชาติแวดล้อมเนี่ยเราก็ต้องปฏิบัติให้เป็นเรารู้จักใช้สิ่งแวดล้อมธรรมชาตินี่มันก็กลายเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความร่มเย็น ทำให้เกิดบรรยากาศที่ดีงามนะทำให้จิตใจมีความชุ่มชื่นสดชื่น ในทางภายนอกในความรู้สึกที่ตามองเห็นเราก็สบายตาสบายใจ แล้วในทางสุขภาพเช่นอย่าง ต้นไม้บรรยากาศร่มรื่นของป่าเป็นต้นนี่ที่สงบมันก็ช่วยเกื้อกูลต่อสุขภาพกำจัดมลภาวะไปอะไรต่างๆเหล่านี้ เนี่ยก็เรารู้จักใช้สิ่งเหล่านี้เอาเป็นว่ารวมความก็คือว่า กายภาวนาเนี่ยก็เป็นการที่เราพัฒนา การรู้จักปฏิบัติต่อวัตถุทั้งหลายที่อยู่แวดล้อมตัวเราที่เราจะต้องเกี่ยวข้อง เรียกง่ายๆว่าพัฒนาความสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมทางด้านวัตถุ ถ้าโยมอยู่ในโลกแล้วเราไม่ได้เอาใจใส่แม้แต่สิ่งของเครื่องใช้ปัจจัยสี่เนี่ย ท่านบอกว่าเราเราจะไปเจริญงอกงามในธรรมะได้อย่างไรนะ เราจะไปมุ่งเอาแต่จิตใจอย่างเดียวไม่พอหรอก เพราะนั้นธรรมะในพุทธศาสนาเบื้องต้นอย่างพระบวชเข้ามาท่านฝึกอะไรก่อน ท่านฝึกเรื่องการกินการอยู่ ธรรมะเบื้องต้นอะไรโภชเนมัตตัญญุตาความรู้จักประมาณในการบริโภค และอะไรอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญในเรื่องนี้ก็คืออินทรียสังวร นี่สองอันเนี่ยถ้าได้แค่นี้ก็ เรื่องกายภาวนานี่ เรียกว่าเกือบบริบูรณ์เลยนะสองข้อเนี่ยข้อหนึ่งก็คือโภโภชเนมัตตัญญุตาความรู้จักประมาณในการบริโภคกินเป็นใช้เป็นบริโภคเป็นเนี่ยอันนี้สำคัญที่สุดเลยกินแล้วทำไงให้มันเกิดผลดีกับชีวิต แล้วก็ทำให้เราอยู่ร่วมกันได้ดีไม่เบียดเบียนกัน แล้วก็ไม่ทำลายธรรมชาติไปด้วยทีนี้นอกจากว่าโภชเนมัตตัญญุตาแล้วประการที่สองท่านเรียกว่าอินทรียสังวร อินทรียสังวรคืออะไรก็คือบอกว่ารับรู้แล้ว ไม่ให้อกุศลธรรมครอบงำจิต แต่ให้เกิดกุศลธรรม นี่คือสาระของอินทรียสังวรไม่ใช่หมายความว่าต้องไปปิดหูปิดตานะอันนั้นเป็นเพียงวิธีปฏิบัติอย่างหนึ่งสำหรับผู้ที่ยังไม่มีความสามารถ ถ้าพระอรหันต์แล้วท่านจะได้บรรลุถึงอินทรียภาวนาเลย อินทรียภาวนานี่เป็นคำแสดงถึงการที่ได้พัฒนาตนอย่างดีที่พระอรหันต์ท่านได้ มาใช้ตาหูจมูกลิ้นเกี่ยวข้องกับสิ่งทั้งหลายในโลกนี้ อินทรียภาวนาของพระอรหันต์นี้ถึงขนาดที่บอกว่า ท่านดูสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มัน คนชาวโลกเขาเห็นเป็นปฏิกูลท่านดูให้มันดีก็ได้นะ สิ่งที่มันคนชาวโลกเขาหลงไหล ใฝ่ปรารถนาท่านดูให้เป็นปฏิกูลก็ได้นะหมายความว่าท่านมีอำนาจเหนืออินทรีย์ บังคับมันได้ให้เป็นไปตามที่ต้องการ เพราะฉะนั้นอะไรที่คนเขารังเกียจพระอรหันต์ท่านก็ดูให้มันไม่น่ารังเกียจก็ได้อะไรอย่างนี้ แต่ว่าเอาสำหรับปุถุชนก็อินทรียสังวรนี่แหละคือการที่ว่ารับรู้โดยตาดูหูฟังเป็นต้นแล้วก็ไม่ให้อกุศลธรรมเข้าครอบงำแต่ให้เกิดกุศลธรรมขึ้นแทน เพราะนั้นเรื่องนี้ก็คือการฝึกเรื่องตาหูจมูกลิ้นกายให้ดูเป็นฟังเป็นเป็นต้นใช้ตาให้เป็นดูแล้วได้ได้ความรู้ได้สติได้ญาณได้ญาณก็คือได้ความรู้ได้สติก็คือได้สิ่งที่เอาไว้ระลึกเก็บเป็นข้อมูลไว้ทำประโยชน์ต่อไป ญาณมัตตายะสติมัตตายะ เนี่ยรับรู้เป็น นี่ตาดูหูฟังเป็นนี่สำคัญมากเราต้องฝึกตั้งแต่อย่างที่ว่าเด็กๆเนี่ยก็ต้องฝึกให้เป็นแหละให้ดูเป็นฟังเป็นเด็กเขาดูทีวีเขาก็ดูไม่เป็นเขาก็ได้รับสิ่งที่เป็นโทษลุ่มหลงมัวเมาเกิดโทษกับชีวิตการศึกษาก็เสียแต่ถ้าเขาดูเป็นแล้วเขาก็ได้ความรู้ได้แบบอย่างที่ดีเจริญก้าวหน้ามาสนับสนุนการศึกษาของเขา หูก็ต้องรู้จักฟังเป็นฝึกให้ฟังเป็นรู้จักเลือกฟังฟังอะไรที่มันจะได้ความรู้ได้สิ่งที่ดีงามเป็นแบบอย่าง อินทรียสังวรนี่ก็เป็นหมวดที่สำคัญในเรื่องของกายภาวนา ตกลงว่ากายภาวนาก็เป็นการปฏิบัติต่อสิ่งแวดล้อมที่เป็นรูปธรรมทั้งหลายทั่วไปนี่แหละเราต้องพัฒนาเหมือนกันนี่ก็เป็นภาวนาแล้ว